ก่อนอื่นเราต้องติดป้ายด้วยนะคะ ว่ากำลังทำความสะอาดระวังลื่น นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำตอนเช้าๆค่ะ ตามภาพเลยค่ะ จะเละนิดนึงนะคะ จะเละๆนิดนึง เราเริ่มงานกันที่7 โมงเช้านะคะ จากนั้นเราก็เก็บขยะในห้องน้ำออกให้หมด ขยะในห้องน้ำส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดของเรา เราควรจะเก็บกระดาษทิชชู่ออกก่อน และนี่คือการล้างเปียกนะคะ ตอนเช้าๆเราจะล้างเปียกกัน ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาว่าจ้างนะคะว่าเราจะใช้อุปกรณ์แบบไหน แต่ที่นี่เขาให้ใช้สกอตไบรท์จุ่มน้ำยาตามที่กำหนด แล้วก็ล้วงตามชักโครกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในต้องสะอาดค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ ต้องล้วงข้างนอกข้างในเช็ดให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็ไปล้วงกันต่อที่โถฉี่นะคะ นี่เป็นฝั่งห้องน้ำผู้ชายนะคะ ฝั่งห้องน้ำชายจะมีโถฉี่เราก็จะล้วงตามโถฉี่ จากนั้นก็ไปเริ่มกันต่อที่อ่างล้างหน้าค่ะ อ่างล้างหน้าก็ต้องสะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ล้วงให้สะอาดเลยค่ะ พอล้วงเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดออกให้เกลี้ยงค่ะ ออกให้เกลี้ยง สำหรับผู้ที่สนใจอยากเป็นแม่บ้านโรงงานดูให้จบนะคะ มีประโยชน์ค่ะ เพื่อว่าจะได้รู้ว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างนะคะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มงานแม่บ้านโรงงาน ควรศึกษาไว้นะคะ จากนั้นพอล้างข้างบนเสร็จแล้วเราต้องมาล้างพื้นต่อด้วยการใช้ม็อบจุ่มน้ำยานะคะ จุ่มน้ำยาที่กำหนดให้ แล้วก็ถูตามพื้น น้ำยาที่กำหนดให้ก็จะค่อนข้างจะเยอะนิดนึง จากนั้นก็จะไล่น้ำนะคะ นี่คือการรีดน้ำ เพราะว่าเราจุ่มน้ำยาไปแล้ว เราต้องรีดน้ำออกให้หมดนะคะ รีดน้ำก่อน จากนั้นเราก็จะใช้ม็อบปั่นให้แห้ง ปั่นจนพื้นแห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาฉีดกระจก ทำความสะอาดฉีดกระจกค่ะ ต้องสะอาดนะคะ ต้องใสแวววาว จากนั้นเราก็จะมาเช็ดแห้งค่ะ เพราะว่าเราเช็ดเปียกไปแล้ว เราจะมาเช็ดให้แห้ง ต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาทำกันหลายจุดค่ะ ต้องมีใจรักนะคะ ต้องมีใจรักในงานบริการค่ะ งานแม่บ้านหรือพนักงานทำความสะอาดหมายถึงผู้ที่ทำให้สถานที่ต่างๆ มีความสะอาดน่ามองนะคะ เราต้องทำให้สะอาดที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนผ้าเช็ดมือ ต้องมีกุญแจนะคะสำหรับแม่บ้านหรือพนักงานทำความสะอาดต้องมีกุญแจเปลี่ยนตรงนี้ไม่งั้นจะเปลี่ยนไม่ได้สำหรับพนักงานที่เขามาใช้บริการหรือผู้ที่มาใช้บริการห้องน้ำหลังจากเสร็จกิจแล้วเขาต้องมีผ้าเช็ดมือค่ะ เนื่องจากช่วงนี้โควิดจะอนามัยกันนิดนึงนะคะ ต้องระวังค่ะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการห้องน้ำถ้าเห็นป้ายสีเหลืองว่ากำลังทำความสะอาดอยู่ ก็ ถ้าไม่ใช่ ชั่วโมงเร่งด่วนก็ควรจะเลื่อนไปนะคะ เพราะว่าให้พี่ๆเขา ทำความสะอาด อย่างสะดวกค่ะ นี่เป็นมารยาททางสังคมนะคะ แต่สำหรับแม่บ้านเอง ถึงแม้ว่าจะมีผู้มาใช้ห้องน้ำขณะที่เราทำความสะอาด มันจะเพิ่มความยุ่งยาก แต่ด้วยสปิริตการเป็นแม่บ้านที่ดี เราก็ต้องกล่าวด้วยคำสุภาพว่าเข้าได้ค่ะ เชิญค่ะนะคะ นี่คือสปิริตที่ดีของแม่บ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วเราก็จะทำการ test ครั้งที่1 test ครั้งที่2โอเค เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเปลี่ยนรองเท้าค่ะ เปลี่ยนเป็น safety เพื่อว่าเราจะไปเก็บขยะในไลน์ เก็บขยะในไลน์ต้องใส่ safety นะคะ ต้องตามกฎระเบียบเป๊ะๆค่ะ แล้วก็มีหมวก safety ด้วยค่ะ มีหมวก safety จากนั้นเราก็ไปเก็บขยะในไลน์ ขยะในไลน์ต้องมีคีย์การ์ดนะคะ ไม่งั้นจะเข้าไม่ได้สำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น เพราะว่าที่นี่เป็น clean room นะคะ สะอาดนิดนึงค่ะ ต้องมีคีย์การ์ดเข้าไป สำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ ก็จะลึกนิดนึง นี่คือเป็นหน้าตาของขยะที่ พนักงาน clean room เขาเตรียมไว้ให้เรา ใน line clean room จริงๆ เราจะไม่ได้เข้าไปนะคะ เราจะเข้ามาเฉพาะข้างนอกตัวนี้ นี่เป็นกล่องนะคะ กล่องที่เราต้องเก็บวันนี้ ขยะก็จะมีน้ำหนักแล้วก็เยอะนิดนึง เราก็จะลำเลียงตามที่เห็นนะคะ ก็ใหญ่หน่อยนะคะขยะนี่ประตูอัตโนมัติค่ะหนักนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่คือขยะนะคะ เราก็จะเรียบเรียงใส่รถให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อว่าเวลาขนย้ายแล้วต้องมีความระมัดระวังนะคะ อย่าให้ขยะร่วงค่ะ เพราะว่าขยะในห้องน้ำหรือว่าข้างนอก ขยะทั่วไปจะมีน้ำปนเปื้อนอยู่ด้วย เราก็ต้องมัดอย่างดี แล้วก็แยกขยะให้เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ก็ระวังที่จะร่วงนิดนึงนะคะ ถ้าร่วงเราก็ต้องเก็บค่ะ เก็บขึ้นมา ก็ ลำเลียง แบบมืออาชีพค่ะ ที่นี่แม่บ้านเขาจะมืออาชีพมาก พี่ๆเขาจะสู้งานค่ะ ขยะที่เราจะไปทิ้งก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงงานนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องตากแดดนิดนึงค่ะ ร้อนค่ะ เป็นอาชีพที่นี่พี่ๆก็จะ friendly มากค่ะ เพื่อนร่วมงานที่นี่จะ friendly หน้าตา ทั้งหน้าตาทั้งนิสัยค่ะ น่ารักมากค่ะ พวกเราเข้ากันได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสวนแม่บ้านที่นี่นะคะ ตอนเช้าๆขยะเรามาทิ้งก็จะโล่งนิดนึง เพราะว่าหน่วยงานของเทศบาลมาเก็บไปแล้ว ก็จะโล่งๆค่ะ ก็ทิ้งขยะกันค่ะ นี่คือจากนั้นเห็นไหมคะ ก็จะมีคีย์การ์ดค่ะ คีย์การ์ดเก็บขยะส่วนที่2เลยค่ะ ลุยกันเลย ตืดคีย์การ์ดเข้าไป ก็จะเปิดเป็นประตูอัตโนมัติค่ะ ผลักเข้าไปหนักนิดนึงค่ะ นี่คือหน้าตาของออฟฟิศย่อยนะคะ ออฟฟิศย่อยคือจะเป็นขยะถังเล็กๆค่ะ ถังเล็กๆที่เราจะต้องมาเก็บในวันนี้ นี่ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ เก็บขยะเสร็จแล้วก็ต้องดันฝุ่นด้วยนะคะ ตรงนี้นี่คือหน้าตาของการดันฝุ่น นี่คือเป็นศัพท์ของแม่บ้านนะคะ ว่าเขาเรียกว่าการดันฝุ่นค่ะ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะเรียกว่าอุ้ยพี่ๆเขากำลังถูพื้นอยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ศัพท์ของแม่บ้านคือการดันฝุ่นนะคะ นี่คือส่วนของที่สแกนนิ้วของพนักงานค่ะ เวลาตอนเช้าๆมาพนักงานเขาจะมาสแกนนิ้ว จะผ่านจุดตรงนี้ค่ะ นี่คือประมาณอยู่ที่เวลาอยู่ที่9โมงเช้าค่ะ ตั้งแต่7โมงถึง9โมงเช้าคือทำอะไรได้เยอะมาก พี่ๆเขาต้องงานยุ่งนะคะ แม่บ้านงานยุ่งกันนิดนึงนะคะ ต้องมีสปิริตค่ะ ไม่งั้นจะทำงานไม่เสร็จนะคะในแต่ละวัน ด้วยสปิริตที่ดี ไปเลยค่ะ ไปต่อกันที่ล็อกเกอร์ค่ะ ไปต่อกันที่ล็อกเกอร์นะคะ ล็อกเกอร์ทุกซอกทุกมุมค่ะ ของล็อกเกอร์นะคะ ดูซิมีไฟไหม เปิดแล้วสว่าง เราก็เริ่มกันต่อค่ะ เริ่มกันต่อ ทุกซอกทุกมุมสะอาดนะคะ พี่ๆที่นี่เขาเก่งกันมากค่ะ งานแม่บ้านนะคะ นี่คือแม่บ้านโรงงานค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ดังนั้นพี่เขาก็จะฟรีสไตล์ค่ะ ไม่มีชุดฟอร์มนะคะ ก็ดันไปค่ะ ดันฝุ่นให้สะอาด จะเงามากค่ะ พอดันฝุ่นเสร็จแล้ว ตามพื้น ตามทางเดิน ตามล็อกเกอร์นะคะ ข้างบนข้างล่างค่ะ บนหลังล็อกเกอร์ด้วย เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ตามเวลาค่ะ เรียกได้ว่าทำงานกันทั้งวันค่ะ ส่วนมากแล้วแม่บ้านที่ส่วนของแม่บ้านหรือพนักงานทำความสะอาดก็จะไม่มีแอร์นะคะ ดูสังเกตได้ว่าจากห้องน้ำหรือตามล็อกเกอร์จะไม่มีแอร์ ก็จะร้อนนิดนึง นี่คือหน้าตาของรปภ.จุดหน้านะคะ ก็จะมีที่วัดไข้สำหรับทุกคนที่ผ่านเข้าไปไม่ว่าจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มาติดต่องานก็จะมีการวัดไข้แล้วก็ลงอุณหภูมิกันค่ะ ลงอุณหภูมิที่สมุดนะคะ ก็จะมีโต๊ะสำหรับผู้มานั่งรอติดต่อ วัดไข้แล้วก็มีเจลล้างมือ แล้วก็นั่งรอนะคะสำหรับผู้มาติดต่อเจ้าสำหรับพนักงานก็จะผ่านเข้าไปข้างใน มีเครื่องตรวจวัดอีกแบบหนึ่งค่ะ ทำงาน หลังจากที่ดันฝุ่นเสร็จแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปอีกตึกหนึ่งนะคะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าพี่ๆเขาทำกันหลายจุด สำหรับผู้ที่จะเซ็นสัญญา ทำงานร่วมกับนายจ้างก็ต้องดูด้วยนะคะ ต้องศึกษาว่าหน้างานเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าอะไรที่มันยุ่งๆ มันทำให้เราไม่สนุก พอมันไม่สนุกมันก็จะกลายเป็นเรื่องยาก มันจะทำให้เราลำบากในการทำงาน มันจะทำให้เราไม่อยากทำงานนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ ที่เราต้องรู้นะคะ พอเราใช้คีย์การ์ดผ่านเข้าไปแล้ว ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็เดินไปตามทางนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทำความสะอาดห้องน้ำนะคะอาชีพหลักของแม่บ้านนะคะ ทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าเช็ดมือ และนี่คือออฟฟิศย่อยนะคะของตึกที่เราผ่านเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเป็นถังขยะเล็กๆค่ะในส่วนที่เราต้องเก็บนะคะก็จะเยอะนิดนึงค่ะ ก็พอเก็บเสร็จเปลี่ยนผ้าเช็ดมือเราก็ต้องเก็บใส่ถุงเรียบร้อยนะคะก็เอาไปเหมือนเดิมค่ะทิ้งขยะ แล้วก็พักเที่ยงพอช่วงบ่ายนี่คือช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเหมือนเดิมค่ะหน้าตาขยะห้องน้ำเราเข้าไปดูกันเลย ค่ะเหมือนเดิมเราก็ทำ นี่คืองานของเราค่ะ เราจะทำกันทั้งวันเลย แต่รอบนี้เราจะล้างแห้งนะคะ เขาจะเรียกว่าช่วงบ่ายเป็นการล้างแห้งก็จะล้วงด้วยน้ำยา ที่กำหนดไว้ให้เหมือนเดิมค่ะแต่รอบนี้เราจะไม่ได้ใช้น้ำล้างเพื่อ ทำความสะอาดล้างรอบสุดท้ายนะคะแต่เราจะใช้ผ้าค่ะ เราถูเราล้วงเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าเช็ดเลย นี่ค่ะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเช็ด ข้างนอกข้างในค่ะเช็ดอย่างนี้ค่ะเป็นอันจบนะคะจะไม่ได้ใช้น้ำตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตามพื้นก็จะไม่ได้จุ่มน้ำยาด้วย ใช้ม็อบจุ่มน้ำยาแต่เราจะปาดแห้งค่ะเราจะใช้ไอ้ที่ปาดให้มันแห้งให้น้ำมันออกให้หมด รีดน้ำแล้วก็เก็บเศษขยะด้วยนะคะอย่าให้ขยะ ลงไปนะคะตามรูห้ามลงไปเด็ดขาดเราต้องเก็บเพราะงั้นมันจะเกิดการอุดตัน พอเรารีดน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องปั่นให้แห้งนะคะ ปั่นให้แห้งเก็บ ระวังเศษต่างๆด้วยนะคะอย่าให้ลงรูค่ะ จากนั้นเราก็มาทำความสะอาดเหมือนเดิมค่ะตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้ ล้างเหมือนเดิมแล้วก็จะแค่เช็ด น้ำที่มันเลอะๆที่มีคนมาใช้บริการเขาทำเลอะไว้ค่ะเราก็เช็ดให้แห้งค่ะนี่คือบรรยากาศตอนหลังกินข้าวนะคะหลังพักเที่ยงค่ะช่วงบ่ายโมงเริ่มงานนะคะ จากนั้นเราก็ต้องคอยดูสบู่ด้วยนะคะว่าเราต้องคอยเติมให้อย่าให้ขาดค่ะสบู่ล้างมือ อนามัยค่ะช่วงนี้โควิดช่วยกันดูแล ซึ่งกันและกันนิดนึงนะคะ เราต้องคอยเติมค่ะสบู่ที่นี่จะหอมมากนะคะสบู่นี่หอมมากดีค่ะ แม่บ้านชอบ เราต้องดูนะคะว่าให้มันพอดีค่ะก็ปิดไว้ งานเยอะค่ะ จากนั้นเราก็ต้อง ฉีดด้วยฉีดเขาเรียกว่าน้ำยาดับกลิ่นค่ะส่วนมากแล้วพี่ๆที่นี่เขาก็จะใช้สเปรย์มั่งน้ำยาดับกลิ่นมั่งแล้วแต่โอกาส แต่พี่ๆคนนี้เขาจะ พี่แม่บ้านคนนี้นะคะเขาจะชอบใช้น้ำยาดับกลิ่นซะมากกว่าเพราะว่า น้ำยาดับกลิ่นที่นี่จะดีมากค่ะพอฉีดลงไปแล้วมันจะดับกลิ่นได้ดีมาก หอมแล้วก็เวลาผู้ใช้บริการเข้ามาเขาก็จะทักว่าโอ้โหคุณแม่บ้านกลิ่นหอมจังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย พี่เขาก็เลยชอบค่ะแล้วจากนั้นเราต้องดูแลตู้น้ำด้วยนะคะตู้กินน้ำของพนักงานค่ะว่าถ้ามันเต็ม มันล้นมันมีสิ่งสกปรกเราต้องคอยเทนะคะอย่าให้ล้นค่ะ ต้องคอยเทนี่เป็นหน้าที่ของเรานะคะ เททำความสะอาด เช็ดแล้วก็นี่คือเจลล้างมือนะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกันค่ะเพราะว่าสำคัญมากช่วงนี้ ที่ไหนก็ต้องรณรงค์ค่ะสำหรับทุกคนนะคะ รณรงค์ช่วยกันค่ะต้องคอยเติมค่ะมีกี่จุดกี่จุดที่เราได้รับมอบหมายเราต้องคอยเติมอย่าให้มันหมดแม้กระทั่งกาแฟค่ะกาแฟตามออฟฟิศย่อย ก็ต้องคอยเติมเช็ดตู้น้ำค่ะ ทุกอย่างค่ะหน้าที่ของแม่บ้านทั้งหมดเลย ก็เรียกว่าจะเหนื่อยกันนิดนึงทำกันทั้งวันค่ะก็รอบคือสรุปแล้วที่นี่คือทำความสะอาดห้องน้ำวันหนึ่ง4 รอบค่ะ เก็บขยะในห้องน้ำวันหนึ่ง4 รอบ แล้วก็ขยะในลาย เช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนเลิกงานครั้งหนึ่งค่ะนี่คือบรรยากาศคือรอบสุดท้ายของก่อนจะเลิกงานคือแดดมันจะเริ่มร้อนแล้วค่ะ แดดเริ่มร้อนเราก็ต้องหนีแดดนิดนึงนะคะตามร่มค่ะ แดดมันจ้า หนีแดดตามร่มเข็นรถตามร่มไม้ค่ะเพื่อที่จะไปทิ้งขยะ เสร็จภารกิจก็มีหลายอย่างนะคะเพราะว่าแม่บ้านต้องคอยซักผ้าผ้าเช็ดมือผ้า เช็ดตามห้องน้ำไม้ม็อบที่เราใช้ถูพื้นทำความสะอาดล้างเปียกล้างแห้งนะคะ ขยะเริ่มเต็มนะคะเห็นไหมคะรอบสุดท้ายขยะก็จะเริ่มเต็มค่ะ ต้อง ซักผ้าอะไรด้วยค่ะไม่ค่อยมีเวลาว่างนี่คือน้ำยาค่ะน้ำยาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็นี่คือภาพห้อง